สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อที่เขามาหับส้ม มื้อนี้กา สิไปเล่นบ้านหลังสีเขียวพี่น้องไปเล่นก็ได้เฮ็ด เก็บได้สำนีพี่น้องเก็บไปฝากบ้านหลังสีเขียว บ่หลายดอกให้เพิ่นหนึ่งกินหนึ่งกินกับแจ่ว แล้วก็สิมา แบ่งของใส่ให้เช้าเอื้อยเพราะว่า ถ้าเฮาบ่ใส่นี่มันก็จะหมดอายุไปแล้วเพราะว่า มันก็ต้องใส่เพราะว่าเฮาใส่ผู้เดียวน่ะบ่ไหวพี่น้องแต่ก็ ขอบคุณป้าหลายเด้อส่งเครื่องแต่งหน้ามาให้น้องน้ำแต่ว่าน้องน้ำใส่บ่เบิดก็เลยสิขอแบ่งให้สาวเอื้อยนำ เพราะว่าเพิ่นแต่งหน้าดุทางนะแต่ว่าเฮานี่บ่ค่อยได้แต่ง อย่างเฮาทานะ อันหน้านี่ก็ทาแป้งธรรมดาปกติแล้วก็ทาขอบตา ทาแค่ขอบตาแล้วก็บ่ได้ลงแก้มลงหยังดอกพี่น้องเอ้ย สิมาแบ่งให้สาวเอื้อยไปทา เหมือนกันแหละ นี่พี่น้องมันอยากไม่ขี้ฝุ่นนี่เพราะห้ามบริใส่ อุ้ยมันแตกเลย มันบริใส่งานมันดิบริใส่เลยบริแตะเลยอันนี้มันตก มันตกพื้นแล้วมันแตกอันนี้พี่น้อง แต่สิบริใส่ยังเลย
ต้นนี้เผ็ดนะเขาใช้เนี่ย
เออตัวนี้งามงามเลยซุ่มเพชรอีหยังนี่เพราะว่า เคยเอาใหายเพิ่นแล้วเทื่อหนึงแล้วมันเบิดแล้วล่ะของเพิ่นนะเพราะว่าใส่หลายคนอยู่ จะเอาไปหาไอ้สาวเอื้อย แล้วก็อันนี้ เพิ่นฝากมาให้สองสามอันแต่ว่า ปัดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยฝุ่น ปัดบ่เคยเคยปัดอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อแหละมัคคาร่า
ปัดดู
ในปัดคนตา
ปัดให้เบิ่งดู
ฮะ
ปัดดู
ปัดขึ้นได้ไหนเลย
เออปัดให้ดู
บ่แล้วมันปัดขี้ฝุ่นโอบโอบไปติ
เว้ยมันโบกเลยนะ
ในหัวมันเป็นอะไรบ่
อืม
บ่มีแวนปัดบ่ได้ต้องมีแวน นี่เพิ่นให้มาสองสามอันพุ่นแหละแต่ว่าให้เพิ่นละเทื่อหนึง ก็มาคาร่านำพี่น้องอันหนึง เอาบ่ได้ใส่เด้ต้องแบ่งปันกันใส่อันนี้คือหยัง อันนี้เพิ่นก็ส่งมาให้ แต่ว่าอันนี้ก็ มีสองกล่อง อืมเป็นการหัวใจตุมุตมิ
จักใส่นั่นได้ตัวบีบให้มันแตกก่อนบ่
เออสงสัยอยู่ข้อยก็ใส่บ่เป็นดอกอันนี้ เป็นของไทยเลยนี่ ของแบรนด์ไทยเบิดเลย มีสองกล่องพี่นะกล่องนี้เด้ กล่องนี้ก็คือกันบ่ ก็บ่ได้ใส่อุ้ยตัวนี้งามเลย <laughs> ทาบ่ค่อยได้ทาพี่น้องเอ้ย จักสิใส่จักสิทายังอยู่ในเทียงไห้เทียงนาบ่ได้ไปทางใดเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิใส่หยังเพราะว่า
เจ้าก็แต่งค่อยตื่นมาจาก เลิศ
<laughs> แต่งหัวคลิปบ่
เออ
บ่ได้ใส่บ่ได้อิหยัง เอาไว้เก็บไว้กล่องหนึงเนาะ อันนี้เพิ่นก็ให้มาสองกล่อง อันนี้สิเก็บ อันสีแบบนี้ไว้ให้แม่อยู่บ้านซะ มันเป็นสีอัน สี สีน้ำตาลแหละ
อืม
เป็นแป้ง ให้ไลไลเนอร์ดังเลยให้มันคมๆนะ
อืม ดังบ่คมแต่ว่าแต่งขอบให้มันคม
อืม ปันกันนั่นแหละปันกันใส่ บ่ฮู้เฮาเป็นผู้หญิงแท้ๆเฮายังบ่ฮู้เลยมันมันใส่แนวใด มันต้องปีนี้เป็นรูปกับหัวใจนะพอ
ต้อง
พอบีบมามันก็เป็นเพชรเป็นหนังข้างในมันดิ
ต้องบีบใส่หน้าแล้วก็ถูๆโลด
บอกอันนี้
<laughs> จักแหล้วบ่รู้
ไปถามสาวเอื้อยผู้ใดเพิ่นใส่กันแนวใดเฮาล่ะบ่ฮู้ บ่ได้ใส่เลยตัวนี้นะใส่บ่เป็นตัวมันนี่นะเพิ่นฝากมาให้ปีปีกายนี่แหละพี่เนาะ ก็ย่านมันเบิดอายุจริงๆมันก็ยังบ่ทันได้เบิดดอก ก็ให้กัน เครื่องสำอาง
ปะ
ไปสองอันพี่เนาะ
ไปพ้อกันอยู่พู้นแหละไปเล่นก่อนไปเบิ่งก่อน
สองสามอัน ไปเล่นบ้านหลังสีเขียวซื่อๆดอกเนาะ
ไปจอบไปเยี่ยมเบิ่งก่อนเป็นแนวใดบ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว
ปาดโถตัวนี้ยังก็เลิศดาว
ตัวหนึ่งน่ะให้ไผ ตัวหนึ่งจะใช้เอง
ตัวหนึ่งจำได้ว่าหาย
ให้
หายบ้านหลังสีเขียวหั่นแหละ
ให้น้องสาวหล้า
เสร็จ แม่นมันก็ท่าหลายหลายคนเลย อันนี้ก็บ่ได้
คล้ายๆรองพื้นบ่
ให้ ไว้น้องหลีไปผ่อนจังสิแต่งแต่งหน้าให้น้องหลีพี่น้องเอาไว้อันหนึงแล้วก็ สีนี้ให้เขาเอื้อย สีเล็กน้อยต้องแบบนี้ห้ามบ่ได้ลงไป ลิปสติกนี้ ลิปสติกนี้เฮาก็บ่ได้ใส่เพราะว่า มีสองสามอัน พี่น้อง
ได้ อั่น ครีมรองพื้นมาแต่บึงกาฬก็ยังบ่ทันรีวิวให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ
ยังแต่ว่าเราใส่เป็นแล้วนะบ่แพ้
บ่แพ้หยัง
อันนี้เลือดตะกล่องมันเด้อพอแบ่งปันกันเอากันเหลืออย่างละอันสองอันเลือดตะกล่องมัน นี่ให้เขาเอื้อยพี่น้องไป
หน้าจะไม่พังเลยเหรอ แต่มันก็พังแล้วนะ
บอใช่ ก็ฝากมาให้
รอเลยครับ
แต่ว่าเฮาน่ะใส่บ่เป็น
อืม
นี่อย่างมัน
ถอดออกเลยลูก
โอ้ยหนาสดๆนี่ซิไม่ให้ถอดออก มันคืออะไร
มันคืออีหยังอันนี้นะเฮามันใส่บ่เป็นเลย
บ่รู้
มัน
บอกมันคือใช้สีไปใส่
ไปถาม
ไอ้นั่น
ถามเลาเบิ่ง
ว่าย่า
มันคือยังอันนี้นะ
ย่า คืออีหยังอันนี้นะมันใส่บ่เป็นนี่เฮาใส่บ่เป็น
ยัง
เขาบอกว่ามันมันมันเป็นเพชรเบิดเลยได้นะ
ใส่หนาบ่
อ๋อเป็นหน้าบดบดเลยก็มาแต่งขนาดค่ะ
อา
บ่
แล้วบ่เคยใส่จักเทื่อก็เลยบ่บ่ฮู้
นี่มันเนียน นี่มันเนียนเลยนี่
นี่มันมีบอกอยู่ มีบอกอยู่ที่มันสะท้ายหยังก็
อันนั้นมันอันนั้น มันคืออะไรคะ แต่ไม่รู้มันเป็นที่ โอดีมีโอพรารีแคนดี้ค่ะคืออะไร
มาเล่นพี่น้องเอ้ย อยู่เที่ยงหน้าก็สิไปใส่อยู่สองคน
อืมแต่งแก้มบ่ใส่แก้มของสิปั๊บ
เด้อ อันนี้บ่ได้ใช้
แล้ว
อันนี้ก็บ่ได้ใช้เข้ายามนั่นล่ะก่อนแล้วก็มาให้ใช้เปลี่ยน อันนี้หยัง
อะไรอันนี้ อาม่าเพราะว่าคนใส่บ่เป็นมาใส่แบบ
อืม
มาคาร่า
ปาด มันสิบ่งาม
สบายดีท่านผู้ชมแต่สบายหน่อยหนึ่งเนาะสบายดีพี่น้องสบายเติบ
อันนี้นั่น มีแต่
<laughs> นอน
ใส่แล้วมันออก
น้อง
นอนเอาลูกเองเลงอยู่ได้อเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้คือ
เออ แค่จะไปทางไหน
ใส่แล้ว
อันนี้ได้ค่ะ ตัดแก้มมันบ่มีอันนั้นเด้
บอกตา
จะต้อง จะต้องมัน
ใส่นิ้วมือเลย
เอาปัด ไปอ่อยแก้ม
นอนลูกเลยไปเอาไปเอาต้มแสบมานอนก่อน
คอยคอยเป็นคอย
นั่นแหละ
ตักขาที่มันเลย
เอาไปใส่แต่งหน้า อันนี้เฮ็ดมาให้หนึ่ง
เพื่อ เพื่อที่สักขา
มาให้หนึ่ง
ได้ยังนะ
ได้เฮ็ดมา
นึกว่ามาข้ามวานดอกได้ดอกดอกไม้
เออบ่มีบักตามบานขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสำหรับ
ชมจะหน่อยว่าเป็นเดียวนะ
เอาใส่ถุงเลย
เรื่องแต่งหน้านะคะ
แต่งผู้ใดแต่งเป็นก็ลองแต่งเบิ่ง <laughs> บ่ฮู้จักมันสิออกมาแนวใด
บอกเลยว่า งามค่ะแต่บ่ค่อยได้แต่ง
ลุง
ไว้ออกงาน
นอนกินแมงแข้งกันจนมาถ้วยหนึ่ง
โอ
ไอ้โม้แมน แมงอีซ้อน มาถ้วยหนึ่ง
ได้มาใส่เมื่อกี้สอน
มันคือ
ขอบคุณหลายๆสำหรับ การอัดการแต่งหน้าพี่น้อง
อันนี้นั่นจะลองใส่บ่อยู่อันนี้เพราะว่าติดแก้มติดหยังอะ
เป็นไงชื่อหายเรื่อง
นั่นน่ะมันเผ็ด
ย่าจะกูซื้อให้บ่ง่ายบ่ เสียซื้อเบิด
เออเดี๋ยวสิเราใส่ปากหนาก่อนงานบุญก่อน
เฮ็ดอยู่ไหมนะ
เออ
มึงใส่มึงใส่ที่นี่
เลิศมากเลยแน่นอนเลย
มีสี
มึงใส่ใส่สองหมกแล้ว
สีอันสีก็งาม
ใส่ไปสองใส่ไปสองใส่ไปสอง
ใส่มัน
จักสิใส่ จักสิทาหยังอั่น ส่วนหลายก็ทาแต่ขอบตาเนาะแก้มบ่ค่อยปานใดค่ะ
อืม
อันนี้ใส่แก้มอันนี้เดี๋ยวจะลองแต่งให้ดูนะคะ
อ่าไปลองเบิ่ง
อันนี้แยกเพี้ยนตาอันบ่แม่นปัดคนตาอันนี้แบบ นี่เนี่ยขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีครับ
เฮ็ดก็ไว้หนึ่งกิน
เฮ็ดกับมือพี่น้องเลย
อันนี้ก็ไว้แต่งแต่ว่าตัวนี้นะเรางงเพราะว่าใส่แนวใดแปลก
ไม่ต้องขยี้ปับปับปับเป็นตา
มันก็สิเป็นผงนั่นแหละแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นก้อนมา แล้วก็มาขยี้ขยี้ขยี้
รับ เจ้าหนังทุกคนสนองเป็นตา
ใช้สำหรับแต่งหน้าแต่งแก้ม
น่าจะ
อืม
เฮ้ย
คือแคนดี้เนาะอย่ามาจับอันมาอะไรก็มาจูบแกนของตา
อืม
นั่นแหละ อันนี้คือคนเข้าใจนะคะ
มาแต่ไสก็มาแต่
มาแต่วาดค่ะ
ประเทศเวียกรวมบ่ดาวก็บ่อื่นจะสิไป
สวยวาด
เฮ็ดอยู่โรงเรียนนั่น โอเค
ได้แพ้มาหนึ่งแพ้
ได้แพ้มาหนึ่งแผล
อืม
ไม้ไผ่ได้ถือ
รับใหม่ไผ่
โอ้ยได้นางสมงามแต่ว่า
จากเลย
เกชวนไปกินอะไร กินเพอ
ตอนนั้นฮอดพี่น้องกลับมาเมื่อคืนตีหนึ่ง
ไปไส
ไปตีเฮ้ย
กับไผ
เป็นผัว
บ่เราบ่ได้ไปตินะ แล้วบ่เห็นในคลิปแล้วนะ
อืม
ได้ไปเผา
เบื้องหน้านู้นก็พูด
ดูหน้าค่ะดูหน้าเข้าป้า
มีเรียนมีงาน
สี่กุมภาพันฮัทแบบว่าอัน
น้องร้อย
นานๆมีอันอิหยังก็พูดว่า
ได้ไปใช้อยู่บ่เมื่อคืนนี้
ฮะ
บ่ นานๆแบบว่าหาอัน อิหยังเขาเอิ้นบรรยากาศนะ
หาความสุขให้ตัวเอง
เออบรรยากาศ
ออกเดทกับผัว
บรรยากาศแม่นเออหาแบบ
จองนะ
อืมบรรยากาศกับผัวนะเปลี่ยนบรรยากาศ
ว่าพูดง่ายๆตั้ง แต่ขาว
อืม
บ่มีดอกมั้ง
สี่กุมภาเนี่ยเด้ก็เลยไป
บ่มีแต่ว่าอยู่ของเขา บ่มีบ่มีดอกบ่มีเฮ็ดทุ่งกันนั่นแหละทุ่งผู้ชายนะ
เจ้าเจ้าน่ะบ่ได้ไปไส เฮาก็บ่ได้ไปไสคือกัน
นอน
หนาวนอน
เออเออ
นอนสบาย
อืมหนาวแต่ว่าซองเงินซองเก่าๆก็จะไปอยู่ได้
พี่ว่าสินอนอยู่พุ่น
มือไปนะ
นอนบ่หลับหายใจบ่ออก
ขี่รถใหญ่ไป
เป็นหวัดนี่สองคืนแล้วนอนบ่ได้เออ
ขี่รถใหญ่เลย เออ
อืมใครมีถือไงไป
ไปก็
คิดว่าไปแวะซองเก่าๆบ่
บ่ายโมงแล้วมา
เออ พี่ว่าสิไปนอนเลยเราก็ไข้แน่นี่เรากินยาระงับ
อืม
เราก็ไข้เฮาก็มาแม่นบ่
ใครเนี่ยได้กินยาระงับไว้หั่นแหละ
เอออย่างนั้น
ฉันเลยอยู่บ่ได้
เราเจ็บ
ว่าอาการหนัก
โอ้
เนาะเห็น
นักหนาแหละ
ผัวเราได้ซะ
ว่ากันนักแล้วหมุนอย่างพันไรจากสวรรค์
มันอยู่สวรรค์ไผ
อืม
เออ
เผา
ลูกชาย
อืม
กับอันพี่น้องว่าเอง ข้างนี้กับลูกสาวกับพี่น้องทางนี้
พี่น้องทางเมียขอทางนี้ น้องทางผัวก็ขอทางนั้น
บ้านกับเขาและ
ป้ากับลุงเพิ่นพี่น้อง
แม่แม่เด้เนาะ
แม่น
จักมันอีหยังนะโอ้ย
กันนี่แหละเนาะถึง แต่ก็ขันถึงขันซ่อมใจพู้นน่ะ
เฮ้ย
มะเร็งระยะสุดท้ายบ่
แบบ ฟันเราดีนะเธอเราก็ดีบันเราบ่เจ็บเราก็เขาเบานะเขาเนี่ยเขาทามเราก็ตอบบันมันบ่เจ็บอันนี้
อืม
มันเจ็บหัวทั้งหายทั้งห้องน้ำตาคูผุดผุด อ๋อโอ้ยโอ้ยอยู่แล้ว กูรู้ว่าเขาจะบอกข้ามฟ้าข้ามฝาถูก
โอ้ยคำหวานใส่
ประมาณแต่
เฮ้ยเจ็บแป๊บข้างน้ำก็เฮ้ย
น้อ ขนาดมะขามส้มก็ยังบ่มีแถวทุ่งนา
เป็นอยู่ก็ของอาดามกันยากมันอาจจะเป็นอย่างไปเด็กพันเนาะ
โอ้ย โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวของท่านไปชื่อมา เฮ้ยมันมันน้องพ่อนกูนี่ไปใช้แหละ มันกินแล้ว
เฮ้ยบ่เบิ่งมันเพิ่งสุกแล้วพี่น้องเห็นลายหมากอยู่
เอามันไปใช้ชาเมนมุกฮะ
แล้วคือปลูกดกแท้ของเฮาน่ะหมากเดียวต้นเดียวก็ได้
<laughs> มันล่มกันข้ามไว้เพิ่นยังคือเก่าอยู่
เออ
ของแท้ขนาด
ดก
พ่อนไปใช้ประตู ทำไมว่าต้นบ่
ลาเลยพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง
โอ้ยผีอะไร
อิหยัง
ลมลม
ขนมฮอน
ลมผัด
โอ้ย
เดียวนะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ซื้อถุงเท่าไหร่น่ะ แค่ให้แต่ว่าเฮ็ดซื้อ
ร้อยสองร้อยโหยะ
ผมเป็นข้างนะ
ลูกที่หา
เป็นดอก
ป้าไปซื้อเพิ่มมึงอ่ะ
อะไรอย่างเขาปุ้นเนี่ย
คุณยังมาถึงบ่
พูดกินแล้ววะ กินแล้ววะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว
โอ้ หวยแม่งอีซอน
บ๊ายบาย
กินเบิดแล้วบัด